สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาวันศุกร์นะครับ วันนี้นะวันศุกร์วันสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกทุกท่านนะครับก็ขอเรียนให้ท่านที่เข้ามาใหม่ทราบนะครับ ว่าลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนานี้ก็จะมีเฉพาะนะครับ มีเฉพาะวันจันทร์ วันพุธวันศุกร์เท่านั้นนะครับออกเวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งเท่านั้นนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับจันทร์พุธศุกร์นะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับพบกันใหม่อีกทีก็วันจันทร์นั่นแหละประมาณนี้วันนี้วันศุกร์ก็ขอให้เฮงเฮงเฮงไปก่อนนะวันนี้นะก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ คราวที่แล้วก็เข้านะ เข้านะอ่า วันนี้ก็จะเข้าอีกนะบนล่างด้วยละวันนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดวงทุกคนมารวมกัน คนดวงดีๆมารวมกัน ก็จะได้โชคขึ้นมาหนุนกันขึ้นมานะครับประมาณนี้อืม ดวงเจ้าก็ ถูกถล่มทลายไปเลยนะครับ จ่ายลูกเดียวประมาณนี้นะครับ ก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมาชมกันนะครับวันนี้ว่ามีอะไรมาลุ้นลมเพื่อความบันเทิงบ้าง แปด อะไรแปด หนึ่งแปด สองห้าหกหกครับ วันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกลาวพัฒนาออกสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เท่านั้นนะครับเด่นสาม สี่ ห้าเน้นที่ห้ากับสามนะครับรองสี่นะครับ ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้า สามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสาม สามศูนย์ศูนย์สาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สามสองสองสามนะครับ อืม ส่วนชุดวินนะครับสามสี่เก้าศูนย์ หนึ่งนะครับประมาณนี้นะ อืม ลองเอาอันนี้เล็กเข้าไปดิมันเป็นยังไง จะมองเห็นไหม อืม อืมเอา เอาจดไปนะครับไม่ต้องมาดูนะไม่ต้องมาดูอาจารย์จะทำของอาจารย์ไปก่อน ว่ามันเป็นยังไงสมมติว่าทำจอเล็กๆเข้าไป มันจะมองเห็น เห็นนี่ไหมอืมอืมก็เห็นเหมือนกันนะ ตามนี้ อืม เอางี้ก็แล้วกันเนาะ เอา อืม เอางี้ก็แล้วกันจะได้เห็นเวลาว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ ครับตามนี้เนาะ อืม เอาจดเอาครบหรือยังครับจดเอาครบหรือยังเอา มันก็มองไม่เห็นเวลาอีกแล้วอ่า อ่าโอเคตามนี้นะตามนี้นะครับ อืมอืม มันก็มองไม่เห็นอ่าที่ จดแล้วยังครับจดแล้วยังตามนี้แหละอ่าตามนี้นะครับจดเอาเลยครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อ่า อืม